สวัสดีครับพบกับวีมิตซูแล้วนะครับ วันนี้นะครับวีมานำเสนอนี่เลยครับมิตซูบิชิแอททราจนะครับ รุ่น Active นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับสีขาวมุกนะครับบวก 7,000 บาทนะครับคันนี้นะครับเป็นรถอีโก้คาร์นะครับจุดเด่นนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับคันนี้นะครับมาเครื่อง 1,200 นะครับมีระบบวาล์วแปรผันนะครับช่วยอัตราเร่งดีนะครับขับสนุกนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับตัวนี้ก็เดินทางไกลไม่เมื่อยล้านะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับวีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับออกรถเพียง 3,000 บาทนะครับลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะครับลูกค้านะครับสามารถออกได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโปรโมชั่นนะครับสามารถทักสอบถามที่วีได้นะครับที่เบอร์ 098 นะครับ262 5151 นะครับหรือทักแชททางเพจ V Mitsu นะครับ V นะครับก็ส่งนะครับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับรายละเอียดของแถมต่างๆนะครับให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วีและทีมงาน วันนี้นะครับถ้าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วสนใจต้องการออกรถมิตซูให้เป็นเรื่องง่ายๆคิดถึงวีมิตซูได้เลยครับเดี๋ยววันนี้วีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย